สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้พี่สาวส่งต้นแคเตี้ยมาให้ครับ ก็ไม่รู้มันเตี้ยระดับไหนนะ ที่บ้านก็มีอีกต้นหนึ่งแต่มันสูงมากครับ เก็บไม่ถึง ดอกแคนะครับ แล้วก็เลยพี่เขาส่งอันนี้มา เขาบอกว่าเป็นต้นเตี้ยๆอ่าก็เลยเอามาลองปลูกดูครับ ไม่แน่ใจว่ากระถางนี้จะเล็กไปไหมนะ กระถางยี่สิบบาทเนี่ย ก็ได้มาสี่ต้นครับ ค่าขนส่งรวมด้วยก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถือว่าถูกมากนะ แล้วก็คนที่ส่งเนี่ย ผมรู้สึกได้ถึงว่าเจ้าของหมายถึงเจ้าของที่ขายให้นะ เอ่อ รู้สึกว่าเขาน่าจะรักต้นไม้มากๆเลยครับ เพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างดี ดีมากๆเลย แล้วได้มาตอนเย็นนี้ผมก็ปลูกเลย ตอนนี้ก็ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ก่อนนะ ต้นหูกระโจม เอ่อ จะทิ้งไว้สักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วค่อยย้ายออกแดดครับ เพื่อให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ผมก็เอากระถางขี้หมานี่แหละ เอามาสับๆ แล้วก็เอามาเทก่อนแล้วมาสับ เพราะมันจะแน่นเกินไป แล้วก็ผสมทรายไปนิดนึง ไม่เยอะครับ เพราะว่าอยากให้เขาร่วนซุยนะ ผมว่าทรายมันช่วยได้อยู่มั้ง <laughs> ครับ สวัสดีครับ